เอาแล้วครับตัวนี้โอ้โหใหญ่ครับเพื่อนๆครับใหญ่ครับโอ้เจ้าเจ้าเจ้าโอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เรามากู้เบ็ดกันครับเพื่อนๆครับโอ้โห เบ็ดเราเราเป็นวางเบ็ดนะครับในบ่อของเรานะครับเพื่อนๆครับ มาดูกันครับผม ดูดูดูเพื่อนๆเพื่อนๆมาดูครับโอ้โหนู่นนี่ นี่อีกอันนี้คันหนึ่ง ไม่โดนครับเพื่อนๆครับ ไม่โดนนะครับเพื่อนๆครับ มาดูมาดูตัวนี้ครับเพื่อนๆครับ เอาแล้วครับ ตัวนี้โดนไหมไม่โดนครับ ใช้ปลาหมอเป็นเหยื่อนะครับ มาดูตัวนี้ครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้ล้มเลยครับเพื่อนๆครับ ดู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  ดู ดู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  เพื่อนๆดูดูดูโอ้ยเอาแล้วครับตัวนี้โอ้โหใหญ่ครับเพื่อนๆครับใหญ่ครับโอ้เจ้าเจ้าเจ้า โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับเพื่อนครับ ตายแล้ว ผมจะเอาได้ไหมเนี่ย โอ้ย มาคนเดียวด้วย ดูดูเพื่อนๆดู โอ้ย เอาดู โอ้ เอาเอาขึ้นเลยครับเพื่อนๆครับโอ้โหดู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  โอ้ ใหญ่มาก <laughs> ดูตัวครับเพื่อนๆครับ เปรียบเทียบกับขวดนะครับเพื่อนๆครับ ใหญ่กว่าขวดดีครับผม ยาวกว่าขวดเลยนะครับตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณห้าขีดหกขีดนะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับผม